สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชม YouTube ช่อง we พารวยนะครับ วันนี้ก็ กลับมาลงแนวทางในสูตร หลัก 10 ล่าง 5 ตัวเลขประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 ก็เป็นการลงครั้งที่ 6 นะครับ ครั้งนี้ใน YouTube ช่อง we พารวยตรงนี้นะครับ สำหรับ ผลงานในงวดที่ผ่านมาก็มานะครับ หลัก 10 ก็คือ 8 ก็2ล่างออก 87 นะครับ ก็มาเลข 8 ก็รอลุ้นวันที่ 16/11/68 ว่าตัวเลขจะมาตามนี้อีกครั้งหรือไม่นะครับ ก็มาฟังคำเตือนก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอในสูตร หลัก 10 ล่างนะครับ สำหรับช่อง YouTube we พารวยนั้นเป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นรับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง สำหรับสูตรต่างๆก็ทยอยลงให้ รับชมไปเรื่อยนะครับ ว่าตัวเลขจอก็เหลืออีกหลายวันนะครับ ก็ทยอยลง วันละคลิป2คลิปไปเรื่อยๆนะครับ ก็เข้าไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาได้ที่ช่อง YouTube วันพารวยนะครับ ก็ลงแนวทางทุกวัน จันทร์วันพุธวันศุกร์ก็เน้นไปที่เลขวิ่งเลขรูดนะครับ เป็นหลัก ก็เข้าไปรับชมได้ที่ช่อง YouTube วันพารวยส่วนช่อง we พารวยตรงนี้ก็ คิดคำนวณสูตร สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ เป็นหลัก ช่วงนี้ก็พายุผ่านพ้นไปนะครับ ก็อากาศโปร่งใส แต่ยังคงมี งานที่ต้องทำ ข้างค้างหลายอย่างนะครับ ก็มีเวลาว่างก็มา ถ่ายทำคลิปวิดีโอให้ได้รับชมเช่นเคยนะครับ สำหรับสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วนะครับ ตัวเลขที่มาบ่อยก็รู้สึกว่า เลข 5 เลข 6 ก็หายไปนะครับ ก็ เลข 9 เลข 8 โผล่มาแทนนะครับ ออกในงวดล่าสุดออก 98 แล้วก็ 87 นะครับ พอบอกว่าเลข อันไหนที่มาบ่อยก็ พูดบ่อยๆตัวเลขก็หายไปนะครับ <laughs> ก็ในงวดนี้นะครับก็เลข เด่นล่างวิ่งล่างก็ชนเลขดับนะครับ เลขดับก็คือ 5 นะครับ แล้วก็เด่นล่าง 5 นะครับ ในงวดที่แล้วก็เด่น 7 ดับ 7 นะครับ ปรากฏว่าออก 87 87 นะครับ ก็วันนี้เลข 5 นะครับ เด่นชนดับเลข 5 ก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่มานะครับ เพราะว่าชน ส่วนมากก็เลือกเอาเลขเด่นนะครับ ถ้ามาก็คือ 5 นะครับ ข้างล่าง วันที่ 16/11/68 ก็รอผลออกนะครับว่าตัวเลขจะมา อะไรนะครับก็มาดูสูตรหลัก10ล่าง5เลขนะครับ ก็จะใช้หลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบนนะครับแล้วก็บวกเลขคงที่บวก4บวก1บวก1บวก2นะครับ ตรงนี้ร้อยบนคือ3หน่วยบนคือ2ก็เป็น3บวก2เท่ากับ5นะครับจากนั้น5บวก4ก็เป็น9 9บวก1เท่ากับ10 10ลงท้าย0 9เลข0 0บวก1เป็น1 1บวก2ก็เป็น3หลัก10ล่าง5เลขทำได้5 9 0 1 3งวดถัดมาออก9 4 9 2 4 6 9 1นะครับก็ มาเลข9หลัก10นะครับแล้วก็มาครบ2ตัวล่างมี9มี1นะครับ ก็พิจารณานะครับในหลักอื่นๆด้วยนะครับว่าตำแหน่งไหนมา ตัวเลขตรงไหนนะครับก็สังเกตเอานะครับ สำหรับสูตรตัวเลขก็มีหลายๆสูตรที่ยังไม่ได้ลงนะครับ ถ้าไม่ได้ลงก็คือไม่ว่างนะครับถ้าว่างก็ มาถ่ายทำคลิปวิดีโอให้ได้รับชมเช่นเคยนะครับ ต่อไปก็นำผลที่ออกไปแล้วก็คือ9 4 9 2 4 6 9 1นำมาตั้งก็ใช้ตำแหน่งเดิมนะครับหลักร้อยบนบวกหน่วยบน ตรงนี้ก็หลักร้อยคือ2หน่วยบนคือ6ก็เป็น2บวก6เท่ากับ8ก็เอาเลข8เป็นตัวเลขแรกจากนั้น8บวก4เท่ากับ12ลงท้าย2เลข2 2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4 4บวก2ก็เป็น6นะครับ หลัก10ล่าง5เลขทำได้8 2 3 4 6งวดถัดมาออก2 4 5 3 2 4 2 6ก็มา หลัก10ล่างนะครับเลข2ส่วน2ตัวล่างก็มาครบนะครับ2 6นะครับเลข6มาเข้าหลักหน่วยล่าง ส่วนข้างบนก็มาครบ3ตัวบนนะครับออก3 2 4ก็มีเลข3มีเลข2มีเลข4นะครับก็มา110หน่วยก็มาครบนะครับ5ตัวเลขก็มาครบ3ตัวเลขข้างบนด้วยนะครับสูตรนี้ ต่อไปก็นำผล2 4 5 3 2 4 2 6นำมาตั้งเหมือนเดิมก็ใช้ร้อยบนบวกหน่วยบนเหมือนเดิมนะครับก็เป็น ตำแหน่งหลักร้อยคือ3บวกหน่วยบนคือ4ก็เป็น7นะครับ3บวก4เท่ากับ7จากนั้น7บวก4เท่ากับ11ลงท้าย1เอาเลข1 1บวก1ก็เป็น2 2บวก1เป็น3 3บวก2ก็เป็น5นะครับ10ล่างทำได้7 2 7 1 2 3 5งวดถัดมาออก8 1 8 5 2 5 0ก็มาหลัก10ล่างนะครับเลข5แล้วก็ไปเข้า10บนเลข5นะครับ ส่วน2ตัวบนวินตัวเลขก็มาครบนะครับ2 5 5 2นะครับ ก็5ตัวเลขก็มาครบ2ตัวเลขนะครับถ้าจับผสมเป็นคู่ชุด2ตัวนะครับบนและล่าง ต่อไปก็นำผล8 1 8 5 2 5 0นำมาตั้งเหมือนเดิมนะครับก็ใช้ร้อยบนบวกหน่วยบนก็เป็น8บวก2เท่ากับ10 10ลงท้าย0ก็เลข0จากนั้น0บวก4ก็เป็น4 4บวก1ก็เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก2ก็เป็น8นะครับ ในงวดนี้งวดถัดมาออก994 865 63ก็มาครบ3ตัวบนนะครับมี8มี6มี5นะครับ คู่2ตัวบนล่างก็ มานะครับ65 56นะครับออก865ส่วนหลัก10ก็มาทั้ง10ล่างหน่วยล่าง10ล่างแล้วก็10บนนะครับ หน่วยบนก็คือ5นะครับหลักร้อยก็ไปเข้าเลข8นะครับ ก็มาครบ3ตัวบนด้วยนะครับส่วนนี้ก็ พิจารณาเอานะครับใครที่จะจับเป็นคู่ชุด3ตัว ตัวเลขที่อยู่ใกล้เคียงตรงไหนก็ ใช้วิจารณญาณในการจับเป็นคู่ชุดเองนะครับ ก็เป็นแนวทางตัวเลขที่นำมา เพื่อแสดงผล คำนวณนะครับว่า มีเลขอะไรที่ทำได้นะครับแล้วก็นำมาประกอบในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับทางช่องของเราก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้อง ตามกฎหมายเท่านั้นต่อไปก็นำ9 9 4 8 5 6 3นำมาตั้ง ก็ใช้ร้อยบนก็คือ8บวกหน่วยบนคือ5 8บวก5เท่ากับ13นะครับ ลงท้าย3ก็เลข3 3บวก4ก็เป็น7นะครับ7บวก1ก็เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก2เท่ากับ11ลงท้าย1ก็เลข1หลัก10ล่าง5เลขทำได้3 7 8 9 1งวดมาออก5 0 6 3 5 6 3 1เลข3ก็มา10ล่างนะครับ ส่วนเลข1ก็มาหน่วยล่างนะครับช่วงนี้ก็มีเด็กแว้น ขับขี่มอเตอร์ไซค์บิดคันเร่งเสียงดังนะครับท่อเสียงดังมากตอนนี้ ก็อยู่ในช่วง วัยคึกคะนองนะครับ ส่วนผมก็ยังคงบรรยายตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้รับฟังเช่นเคย ก็ ตัดเสียงรบกวนภายนอกนะครับใช้ไมโครโฟนนะครับตัดเสียงภายนอก ก็ไม่รู้ว่าเสียงเข้ามาในคลิปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับส่วนหูผมรับเต็มๆนะครับปิดแรงมากนะครับท่อเสียงดัง ตรงนี้ก็ร้อยบนคือ3บวกหน่วยบนคือ6นะครับ3บวก6เท่ากับ9จากนั้น9บวก4เท่ากับ13ลงท้าย3เลข3 3บวก1เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก2ก็เป็น7นะครับหลัก10ล่าง5เลขทำได้9 3 4 5 7งวดถัดมาออก0 7 4 6 4 6 5 8นะครับ ก็มาหลัก10ล่างก็คือเลข5นะครับ ส่วน10บนก็มาเลข4นะครับ ก็พิจารณาเอานะครับ ก็ยังคงเข้าต่อเนื่องนะครับหลัก10ล่าง ก็ไม่รู้ว่าจะหยุดใน งวดไหนนะครับส่วนนี้ ต่อไปก็นำ0 7 4 6 4 6 5 8นำมาตั้ง ก็ใช้ร้อยบนบวกหน่วยบนนะครับร้อยก็คือ6หน่วยบนก็คือ6 6บวก6เท่ากับ12นะครับลงท้าย2ก็เลข2เป็นตัวเลขแรกจากนั้น2บวก4ก็เป็น6 6บวก1ก็เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก2ก็เท่ากับ10 10ลงท้าย0เลข0นะครับ ก็มาทั้ง10ล่างและหน่วยล่างนะครับเลข7นะครับ ถึงวันนี้ ส่วน2ตัวบนก็มาครบนะครับมี7มี8นะครับถ้าเบิ้ลตัวเลขก็เป็น2 2 6 6 7 7 8 8 0 0ก็จะมาเลขเบิ้ล77นะครับ ถ้าวินตัวเลขปกติก็เป็น 26 27 28 20 ต่อไปก็เป็น 67 68 60 ต่อไปก็เป็น 78 70 ก็จะเข้าคู่ชุด 7887 นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็เป็น 80 นะครับ ก็การจับตัวเลขก็ไล่จากซ้ายไปขวานะครับ จับทีละตัวละตัวก็จะได้คู่ชุด 2 ตัวบนล่างนะครับสำหรับ ใครที่อยากวินตัวเลขนะครับ ก็จดใส่กระดาษก็น่าจะมองเห็นตัวเลขในการจับคู่นะครับ ต่อไปก็นำ876 978 77นำมาตั้งก็ใช้ร้อยบนคือ 9 บวกหน่วยบนคือ 8 ก็เป็น9บวก8เท่ากับ 17 ลงท้าย 7 ก็เลข 7 เป็นตัวเลขแรกจากนั้น7บวก1 7บวก4นะครับเป็น 11 ก็คือเลข 1 นะครับ จากนั้น1บวก1ก็เป็น 2 2บวก1ก็เป็น 3 3บวก2ก็เป็น 5 นะครับ ในงวดนี้งวดถัดมาออก 0 5 9 6 9 6 6 1 นะครับ ก็ในงวดนี้ก็หลุดไปนะครับ หลักสิบล่างไม่มานะครับ หลังจากที่เข้าต่อเนื่องมายาวนานก็หลุดไปนะครับ ในงวดนี้ออก 0 5 9 6 9 6 6 1 นะครับ ก็มาเพียงหลักหน่วยล่างก็คือเลข 1 นะครับ ก็ เข้าไปเพียง เลข 1 นะครับ ก็เป็นสูตรปักหลัก10ล่างหน่วยล่างนะครับ ได้นะครับสำหรับสูตรนี้ เพราะว่าโอกาสมาก็เกือบ 70-80% นะครับ ก็โอกาสที่จะหลุดก็น้อยมากนะครับ สูตรนี้ เท่าที่สังเกตดูนะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขก็ลงให้ได้รับชมทุกวันที่ 1 และ 16 ของทุกเดือนนะครับ ทางช่อง YouTube วีพารวยตรงนี้นะครับ ก็เข้ามารับชมรับฟังได้สำหรับใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ กดติดตามกดรูปกระดิ่งการแจ้งเตือนคำว่าทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่ทางช่องของเราได้ นำมาให้ได้รับชมนะครับ ก็เป็นสูตรคำนวณที่มองเห็นตัวเลขนะครับ ตรงนี้ 059696661 ก็นะครับ6บวก6เท่ากับ 12 นะครับ ตรงนี้ก็ทำได้ 2 6 7 8 ก็มาครบ 2 ตัวล่างนะครับ 7 และ 8 ก็เข้า 10 ล่างคือ 8 นะครับ ก็มาครบ 2 ตัวล่างนะครับในงวดที่ผ่านมา ต่อไปก็นำผล 3 4 5 8 9 8 8 7นำมาตั้งเหมือนเดิม ก็ร้อยบนบวกหน่วยบนก็เป็น8บวก8เท่ากับ 16 นะครับ ลงท้าย 6 ก็เลข 6 เป็นตัวเลขแรก จากนั้น6บวก4เท่ากับ 10 ลงท้าย 0 เลข 0 0บวก1เป็น 1 1บวก1ก็เป็น 2 2บวก2ก็เป็น 4 นะครับ หลัก 10 ล่าง 5 เลขทำได้ 6 0 1 2 4 นะครับ ก็จะมาครบ 2 ตัวล่างหรือไม่ก็รอลุ้นผลนะครับ 2 ตัวบนตัวล่างนะครับ จับคู่กันเองนะครับ วันที่ 16/11/68 ก็รอผลออกก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขสูตรหลัก 10 ล่าง ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและเพื่อความบันเทิงสูตรคำนวณเป็นเพียงแนวทางตามหลักสถิติเท่านั้น ซึ่งไม่มีใครล่วงรู้ตัวเลขจะออกอะไรดังนั้นก็ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะจ๊ะ สำหรับการบรรยายก็บรรยายตามคลิป ตัวเลขที่พิมพ์ออกมานะครับ ได้ผลลัพธ์อะไรก็บรรยายไปตามนั้นสำหรับแนวทางตัวเลขก็เป็นเพียงผลคำนวณตามหลักสถิติเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคยขอบคุณขอบใจทุกการรับชมรับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีครับ